สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง Master Game Channel วู้ฮู้ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องระบบ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Master Game Channel นะครับวู้ฮู้โอเค แล้วก็พูดไปสองครั้งเลยนะ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาพามาเล่น map นี้นะทุกคนนี่ เป็น map ร้องเพลงแต่ว่าผมเคยเล่นเลยแหละ วันนี้จะมาแนะนำให้คนเล่นกัน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันใน map กันเลยนะ โอเค ตอนนี้บอกว่าเข้ามาถึงใน map เลยนะ โอเค เข้ามาแล้ว นี่เดี๋ยว map ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะ โอเค เดี๋ยวชื่อผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยจะมา add คนนะทุกคน ขี้เกียจ add แต่ทุกคน ผมไม่ค่อยจะมา add ถ้าเกิดจะ add เป็นเพื่อนอะไรกันก็คอมเมนต์บอกกันนะ ผมจะได้ไป add กัน เป็น FC ยังโล่งอยู่นะทุกคน โอเค พอเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรา เลือกที่ใดสักที่หนึ่ง แล้วเราต้องรอเพื่อนเข้ามานะ ให้เพื่อนมันเข้ามาเล่นกับเรา โอเค ตอนนี้มันมีให้เลือกอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เริ่มไปมั่วๆกันเลยกัน โอเค มันก็จะมีปุ่ม อ่ะเราก็ร้องเพลงไปมั่วๆ อะไรของมันเนี่ย โอเค เล่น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 อ่ะ เล่น มั่วๆไปเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะ อู้หู ร้องร้องร้อง เสียงเพี้ยนไปแล้วทุกคน <laughs> เสียงนักร้องเพี้ยนไปแล้ว <laughs> โอเค ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะทุกคน ผมจะไม่พูดเลยนะ ผมจะไม่พูดอะไรเลยนะ ผมจะเล่นมามั่วๆไปเลย แต่เวลาเราเล่นเนี่ย ผมว่าอยู่สักพักแบบอย่างนี้ก่อนนะ ในแบบเพื่อนเขาเนี่ย ผมไม่รู้นะจบตอนไหน แต่รู้แต่ว่าวันนี้เราเล่นตาเดียวพอกันเลยกันนะ ตาเดียวจบเลยเพราะว่าต้องตาหนึ่งก็ต้องนานนะทุกคน เห็นไหม ตั้งตาหนึ่งมันก็นานนะทุกคน นานพอสมควรนะ มีคนมาตรงนี้ด้วย มีคนมาตรงกลางนี้ทุกคน เฮ้ยขอรวมกันแน่ทุกคน โอเคตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะไม่รู้ชนะหรือแพ้นะ โอเคแต่ผมว่าแพ้นะ อันนี้มันอะไรนี่อ๋อคะแนนแน่เลยทุกคน สรุปว่าคนที่ชนะได้แก่ ฝั่งนี้ชนะกับทุกคนต้อง2497อันนี้1845ก็สรุปแสดงว่าแพ้นะทุกคน เราแพ้ ให้พวกอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะ และเพื่อดำเนินการ ทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย